นี่ครับ โรงพยาบาลเกาะลันตาครับ จังหวัดกระบี่นะครับ ส่งมอบเครื่องพ่น ยุงติดหลังรถยนต์ครับ AIROFOG UM สอง ครับ จากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้นำเข้า เครื่องพ่นยุงกำจัดยุงและแมลงนะครับ
ตัวนี้ไม่เกี่ยว ครับ ครับถ้าเรามาปิดตัวเนี้ย มันจะ spark มันจะ spark บ่อยๆแล้วเดี๋ยวเครื่องจะพัง ถ้าถ้าเกิดตัวเนี้ยเรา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 ติดเครื่องอยู่ เรามาดับตัวนี้ตัวนี้ปิดเปิด
นี่ครับกำลังอบรม
อย่างนี้เราเปิดใช่ไหม
สอนเจ้าหน้าที่สอนวิธีการใช้งานนะครับ
ติดเครื่องแล้วเรามาดับที่ปุ๊บพอเครื่องใกล้จะดับมันจะ spark แล้วปุ๊บ
ให้ปฏิบัติงานได้เป็นนะครับ
มันไม่ดี แต่ถ้าถ้าสตาร์ท
สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อบริษัท ENRICH FOGGER ได้นะครับ
มันไม่มันไม่นั่นเลย
อิสลามมันจะดังพูดพูดอิสลาม
ครับปิดตัวนี้ ครับ ตัวนี้ไม่ต้องปิดครับ ปิดตัวนี้เลย สตาร์ทด้วยมือนะไอ้สตาร์ทด้วยเครื่อง
ครับสองหัวพ่นนะครับ เครื่องพ่นละอองฝอยติดหลังรถยนต์
แต่ถ้าสตาร์ทด้วย
ชนิด ยู แอล วี ครับ
รีโมทปิดด้วยรีโมทปิดตัวนี้ได้เลย